มาครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องอีสานเพลินใจนะครับ วันนี้ผมก็จะ พามา ฟังเสียงแล้วก็มาชมนะครับเจ้าแอมจิ๋ว Wuzhi ZK-AS21 นะครับ ซึ่งวันนี้จะมาต่อฟังเสียงเข้ากับ ซับดอกแอปเปิล2ดอก ต่อขนานกันนะครับ ให้มันเหลือ2โอห์ม เมื่อต่อขนานกันจาก ลำโพง4โอห์ม ต่อขนานกัน2ดอกก็จะเหลือ2โอห์มนะครับ ส่วนลำโพงเสียงกลางจะใช้เป็นดอก8นิ้ว เฟสปลั๊กนะครับ นี่นะครับดอก8นิ้วเฟสปลั๊ก ส่วนลำโพงเสียงแหลม จะใช้ tweeter ตัวนี้นะครับ tweeter ตัวนี้ ต่อคู่กัน นะครับ มาดูตัวนี้ ส่วนประกอบนะครับ ใช้ไฟจาก แหล่งจ่ายไฟ เลื่อยยนต์นะครับ แบตเตอรี่18โวลต์5แอมป์ ซับวูฟเฟอร์ต่อสายออกมานี้ แล้วก็ ต่อมาขนาน เข้ากับดอกนี้นะครับ ดอกแอปเปิลขนานกันนะครับตอนนี้ ลำโพงซ้าย จะเป็นตัวนี้แล้วก็ดอกเสียงแหลมตัวนี้ ต่อขนานกันนะครับ ลำโพงขวา จะใช้ ดอกตัวนี้ขนานกับตัวนี้นะครับ โอเคก็จะมีเสียงกลางเสียงแหลมแล้วก็เสียง ซับเบสนะครับ ทีนี้ก็จะมาเปิดกันเลยนะครับโดยการเปิดตัวนี้ แอมจิ๋ว ZK-AS21 ตัวนี้ เปิดนะครับ เดี๋ยวเร่งปุ่มไว้ตรงกลางหมดเลยนะครับ ตอนนี้ กึ่งกลางหมดเลยนะครับตอนนี้ ตั้งกล้องทีนี้ก็จะเปิดแล้วนะครับ
Speaker check.
Speaker check. Speaker check. Speaker check.
เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ เสียงดีเลยนะครับ ตอนนี้ คือสิ่งที่ผมเปิดคือผมเร่งเสียง ใน iPad หมดเลยนะครับ เร่งสุด แต่ แอมจิ๋วตัวนั้นผม เร่ง volume ไว้อย่างละครึ่งอย่างละครึ่งทั้ง 5 ตัวเลยนะครับ ทั้ง 5 ปุ่มเลยนะครับ โอเค
Basta Naive, the best.
โอเค นี่คือ เร่งเสียงครึ่งหนึ่งของแอมจิ๋วตัวนี้นะครับ ทีนี้ ผมก็จะ เร่ง sub bass ตัวนี้เนี่ย ให้ เร่งสุดเลยนะครับ ทีนี้ก็เปิด volume ครึ่งหนึ่ง ทีนี้ครับทีนี้ผมจะเร่งวอลลุ่มสุดเลยนะครับตอนนี้
The best.
ถอยออกมาประมาณ15เมตรครับ
DJ Christian Naive Remix. Basta Naive, the best.
โอเคทีนี้ผมจะ ปรับเสียงแหลม ให้สุดเลยนะครับ เสียงทุ้มให้สุดเลยทีนี้ก็ เปิดเมนวอลลุ่มให้สุดเลย
Tayo'y sumayaw, sumayaw, katawan ay igalaw, galaw. Tayo'y sumayaw, sumayaw, katawan ay igalaw, galaw.
Basta Naive, the best.
โอเคนะครับ จากการทดสอบนะครับ เสียง ให้พลังเบสที่ แรงสะใจนะครับ เสียง tweeter ก็ แหลมจนบาดหูเลยนะครับ ตัวเจ้าเฟสปลั๊กกับ tweeter เนี่ยครับ ถ้าฟังใกล้ๆเนี่ย มันเสียงบาดหูนะครับเสียงบาดหูเลยนะครับ ส่วนเบสก็ตึ๊บตึ๊บตึ๊บดีนะครับ นี่แหละครับ พลังเสียงเจ้า Wuzhi ZK-AS21 กำลังขับ600กำลังขับ790 วัตต์นะครับ เสียงกลาง220 วัตต์คูณ2เสียงซับเบส350 วัตต์นะครับ เป็น790 วัตต์นะครับผม ใครมีสูตรตู้ซับสำหรับดอกแอปเปิล 4.5 นิ้วแนะนำหน่อยนะครับ อยากได้ตู้ซับดีๆแล้วครับ อันนี้เป็นแค่ กล่องใส่พัดลมมานะครับ กระดาษลัง โอเค ฟังเสียงเป็นไงบ้างครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับตัวผมนะ ผมว่าเจ้าเฟสปลั๊กเนี่ย ถ้าฟังใกล้ๆเนี่ยเสียงมันจะรำคาญหูเสียงมันบาดหูนะครับ แต่ถ้าเดินออกไปไกลๆเนี่ยเสียงดีเลยนะครับ เสียงกลางมา ลอยๆ เสียงใสๆเลยนะครับ เสียงกลางเนี่ย เจ้าเฟสปลั๊กตัวนี้ แต่ถ้าเปิดดังๆแล้วอยู่ใกล้ๆ มันรู้สึก หนวกหูแล้วก็รำคาญบาดหูนิดนึงนะครับ ผมทดลองไปฟังไกลๆนะโอ้โห เสียงนี่ เสียงกลางลอยมาไกลเลยนะครับ ชอบเลยนะครับ โอเคสำหรับ วันนี้ก็เปิดให้ฟังพอเป็นพิธีคร่าวๆนะครับ ไงก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม